แค่เรากดชัตเตอร์แชะเดียว ภาพที่ออกมากลายเป็นอดีตไปเลย การถ่ายภาพในปัจจุบันถือเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากจะเก็บ moment ของช่วงนั้นเอาไว้แล้ว มันยังกลายเป็นอาชีพอีกหลากหลายซะด้วยตี ไม่ว่าจะเป็นถ่ายตัวเองถ่ายรีวิวอาหารข้าวของ รวมไปถึงถ่ายเก็บบรรยากาศนอกสถานที่ และก็ได้มีหลายภาพจากทั่วทุกมุมโลก ที่เป็นภาพถ่ายก่อนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ใครจะไปคิดนะว่าบางอันดับเนี่ยพลิกชีวิตคนหนึ่งเลย โดยผมจะพาคุณย้อนไปชมภาพถ่าย ที่เป็นช่วงนาทีสุดท้าย และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งจะมีภาพถ่ายอะไรที่น่าตื่นใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันดีกว่า Let's go แต่ก่อนจะไปชมผมฝากทุกคนกดไลค์จิ้มซับเป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ ย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อน มาโก้ซิฟเฟนดี ผู้ที่เล่นสโนว์บอร์ดลงมาจากยอดเขาเอเวอเรสต์ ซึ่งเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้ พอในปีถัดมามาโก้นะครับอยากทำซ้ำมาตี อยากลองลงจากยอดเขาอีกรอบ อยากจะซ้ำความสำเร็จที่น่าประทับใจ โดยก่อนจะขึ้นไปนะครับ เขาก็ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก แต่ว่าใครจะไปนึกเนาะว่าภาพถ่ายภาพนี้จะเป็นภาพถ่ายสุดท้ายของเขา ด้วยความที่อยากจะทดสอบความสามารถ แถมในวันนั้นมีลมแรงด้วย ความชันเนี่ยโหประมาณ สี่สิบห้า องศา เขาไหลสโนว์บอร์ดลงมาจากบนยอด ก่อนที่แผนการของเขาจะล้มเหลว เนื่องจากว่าสภาพหิมะย่ำแย่เอาเรื่อง พอไหลลงมาถึงช่วงหิมะที่เลวร้าย ร่างของเขาก็สูญหายไป กลายเป็นปริศนาค้นหาหลายวันก็ไม่เจอ กลายเป็นว่าภาพถ่ายใบนี้นะครับ เป็นภาพถ่ายใบสุดท้ายของมาโก้เลยก็ว่าได้ และแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการค้นหาเนี่ย ทั้งซอกหลืบเขามีเต็มไปหมด บวกกับหิมะที่มีความหนา จึงทำให้ค้นหายากขึ้นไปอีก บาทหลวงไอเดลี่อันโตนิโอเดอคาลีน เป็นภาพถ่ายที่แพร่กระจายโด่งดังไปทั่วโลก เมื่อนักบวชคนนี้ทำสิ่งที่ทุกคนนะครับคาดไม่ถึง นั่นก็คือการเอาตัวเองเนี่ยไปมัดผูกติดกับลูกโป่งกว่าพันลูก ขึงติดกับเก้าอี้พร้อมเสบียง ที่สามารถใช้ประทังชีวิตได้ประมาณ ห้า วัน ก่อนออกเดินทางก็สวมชุดสวมหมวกเพื่อความปลอดภัย แต่ใครจะไปคิดล่ะ ว่าภาพถ่ายฉากนี้จะเป็นภาพสุดท้ายของตัวเขา เขาทะเยอทะยานตัวเองขึ้นสูงลอยกลางอากาศ เพื่อเสียสละระดมทุน ในการสร้างจุดพักสำหรับคนขับรถบรรทุกในบราซิล ก่อนจะบรรลุเป้าหมายนี้นะครับ ตัวเขาเองต้องสร้างจิตใจที่กล้าหาญ ก่อนจะทะยานทำลายสถิติ ในการลอยตัวกลางอากาศยาวนานที่สุด สิบเก้า ชั่วโมง โดยเหลือลูกโป่งเพียงประมาณ หกร้อย ลูก จากความสูงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่าฟุต ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและแรงสนับสนุน แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีเถอะ ภารกิจนี้ก็จบลงด้วยความล้มเหลว เมื่อตัวบาทหลวงนี่ไม่สามารถติดต่อได้ จี พี เอส นี้ก็ไร้เงาเลย เนื่องจากว่าบาทหลวงแกขึ้นไปสูงเกิน เลยสูญเสียการติดต่อจากภาคพื้นดิน ในที่สุดก็หายตัวไปเกือบ สาม เดือน คุณฟังไม่ผิดนะครับ สาม เดือน แต่เสบียงที่แบกไปประมาณ ห้า วันเอง ห่างไกลจากจุดสูญหายประมาณ ห้าร้อย ไมล์อ่ะ เนื่องจากว่ามีคนพบเห็นลูกโป่งหลากหลายลูก พอเจอก็สันนิษฐานไม่ยากเลย ร่างได้ลอยกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ คาดว่าระหว่างนั้นบาทหลวงเจอพายุลมแรง มันจึงพัดออกนอกเส้นทางก่อนสูญหายไป เดวิด เอ จอห์นสตัน นักภูเขาไฟวิทยาจากชิคาโกสหรัฐอเมริกาที่มีความสามารถและความรู้ด้านนี้แบบไม่ธรรมดาเลยโดยเขามีอายุได้สามสิบปีและภาพถ่ายภาพนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นช่วงเวลาประมาณสิบสามชั่วโมงก่อนการปะทุของภูเขาไฟก็ถ่ายรูปใบนี้เก็บไว้ที่ระลึกซึ่งภาพที่ออกมาเขากำลังนั่งไขว้ขาอยู่บนเก้าอี้พับกำลังเขียนหนังสือจดบันทึกและหันหน้ายิ้มเข้าหากล้องจอห์นสตันได้ติดตามภูเขาไฟเซนต์เฮเลนสังเกตการห่างออกไปประมาณสิบกิโลแน่นอนนะครับงานที่เขาทำมีความสำคัญเป็นอย่างมากณตอนนี้ทุกพื้นที่ปิดไม่ให้ประชาชนเข้าจอห์นสตันได้ตั้งทฤษฎีไว้ว่าภูเขาไฟอาจปะทุระเบิดออกทางด้านข้างอย่างรุนแรงเขาจึงไปตั้งแคมป์ทางเหนือของภูเขาไฟแต่พอหลังจากเหตุการณ์ระเบิดจอห์นสตันพยายามส่งสัญญาณวิทยุไปยังเมืองแวนคูเวอร์ที่ใกล้เคียงและบันทึกคำพูดสุดท้ายของเขาไว้ว่าแวนคูเวอร์แวนคูเวอร์นี่มันก่อนการส่งสัญญาณจะขาดหายไปแน่นอนนะครับว่าตัวเขาเองถูกพัดไปกับแรงระเบิดของภูเขาไฟในหลายปีต่อมาได้พบชิ้นส่วนรถพ่วง ยู เอส จี เอส แต่ว่าร่างของเขาไม่พบอีกเลยภาพถ่ายใบนั้นจึงเป็นภาพถ่ายใบสุดท้ายก่อนอีกไม่กี่ชั่วโมงที่เขาจะหมดลมหายใจ เป็นภาพถ่ายของผู้รอดชีวิตไม่กี่รายจากเหตุการณ์เครื่องบินตกที่แอนดีสเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นู่นเลยในเที่ยวบิน ห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะเทือนใจสุดในประวัติศาสตร์ของการเดินทางจากอุรุกวัยไปยังชิลีก่อนจะขึ้นเครื่องก็จะมีการเซลฟี่เอาไว้แล้วใครจะไปนึกเนาะว่าภาพใบนี้เป็นภาพสุดท้ายของใครบางคนหลังจากขึ้นบินได้ไม่นานเครื่องบินก็ได้เกิดตกในเทือกเขาแอนดีสซึ่งถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ใน Netflix แล้วเด้อใครสนใจลอง search ไปหาดูกันได้มีชื่อเรื่องว่า Society for the Snow ในการตกทำให้เครื่องบินปีกและหางฉีกขาดผู้โดยสาร ยี่สิบเก้า คนจากทั้งหมด สี่สิบห้า คนจบชีวิตและมีจำนวนเพียง สิบหก คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอุณหภูมิหนาวเหน็บมองไปทางไหนนะครับก็มีแต่หิมะกับเทือกเขาอ่ะกินเวลายาวนานไปกว่า เจ็ดสิบสอง วันก่อนที่ทีมกู้ภัยนะครับจะหาเจอด้วยเรื่องราวที่น่าโศกเศร้าบวกกับความทึ่งหลายคนยังตะลึงรอดมาได้ไงซึ่งวันท้ายๆพวกเขาได้กินเนื้อกันเองแหล่งอาหารนะครับแทบหาไม่เจอสภาพแต่ละคนนี่ดูอิดโรยเป็นอย่างมากโดยภาพที่ผมขึ้นโชว์นี่เป็นภาพจริงเด้อ ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งเก้าแปดหก กระสวยอวกาศชาเลนเจอร์ได้เกิดระเบิดหลังจากปล่อยตัวได้ไม่นานแน่นอนคนทั้งโลกจับตาเป็นที่สนใจคาดหวังกับนักบินผู้กล้าหาญทั้งเจ็ดคนก่อนจะเซ็ตตัวขึ้นไปในยานก็ได้ทะยานถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกพร้อมกับลงมาพูดเพื่อกำลังใจเด็กนักเรียนในภารกิจส่งดาวเทียมเพื่อศึกษาดาวหางเอสบรรยากาศแน่นอนนะครับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นคนโบกไม้โบกมือมานั่งดูกันเต็มหลังจากปล่อยตัวเพียง เจ็ดสิบสาม วินาทีเองตัวยานก็ประสบความล้มเหลวอย่างร้ายแรงได้ระเบิดแตกออกกลางอากาศเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคาดว่าเกิดจากถังเชื้อเพลิงภายนอกได้พังทลายเนื่องจากมีรอยรั่วทำให้ปล่อยไฮโดรเจนเหลวและออกซิเจนออกมาจนเกิดจุดไฟเป็นลูกไฟขนาดยักษ์โดยเหตุการณ์นี้มีการถ่ายทอดสดทาง ซี เอ็น เอ็น คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างพากันตกตะลึงอึ้งไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองถือเป็นเหตุการณ์น่าเศร้าสุดในประวัติศาสตร์และภาพถ่ายสมาชิกลูกเรือในภาพนี้ก็ได้กลายเป็นภาพถ่ายใบสุดท้ายของพวกเขาไปเลย ฟรองก์เลเซลช่างตัดเสื้อชาวฝรั่งเศสที่มีความหลงใหลในเครื่องบินจึงตัดสินใจประดิษฐ์ชุดขึ้นมาเป็นชุดที่สามารถล่อนได้เหมือนนกเพื่อทำตามความฝันที่อยากบินได้สักครั้งหนึ่งก็จะทำการถ่ายภาพอัดวิดีโอเอาไว้ซึ่งแน่นอนนะครับมีหลายคนคงนึกแหละว่าคงได้ช็อตเด็ดชัวร์ๆเขาได้ทำการทดสอบครั้งแรกโดยลงมาจากตึกสูงห้าชั้นปรากฏว่าทำสำเร็จไปด้วยดีมันจึงกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดูแปลกตาสำหรับผู้คนในตอนนั้นมากเลยหลายคนมองเขาว่าเป็นคนบ้าจึงตัดสินใจไปเสนอขายกองทัพทหารบอกว่าการทดสอบมันดูเล็กน้อยเกินไปเขาเลยประกาศออกมาใหม่ว่าจะล่อนลงจากหอไอเฟลเพื่อพิสูจน์ชุดที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาพอถึงวันทดสอบไม่รอช้าเลยเตรียมตัวเซตทำการล่อนลงมาเพื่อนและครอบครัวก็บอกว่ายายาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขายกเลิกแต่ด้วยใจที่มุ่งมั่นและแรงกล้าจึงล่อนลงมาด้วยความสูงกว่าหกสิบเมตรแน่นอนนะครับว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นน่ะมันทำให้ชุดมีน้ำหนักกว่ายี่สิบห้ากิโลกรัมจึงดึงตัวเองตกลงมาไวกว่าเดิมทำให้การทดสอบนะครับล้มเหลวสภาพไม่ต้องบอกนะครับเป็นจุนคำว่าบ้ากับอัจฉริยะเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วยทุกคน อายาโนะโทคุมัสุนักเรียนสาวญี่ปุ่นที่ภาพถ่ายภาพนี้เธอกำลังมีความสุขยิ้มแย้มด้วยใบหน้าอันแจ่มใสแต่เรื่องที่สุดจะเศร้าก็ได้เกิดขึ้นกับเธอสังเกตภาพคู่รักยืนกอดกันดูข้างหลังที่ใส่เสื้อสีแดงก็คืออายาโกะนั่นเองเธอน่าจะกำลังมาเที่ยวกับเพื่อนและกระแสน้ำจังหวะนั้นมันแรงแรงได้เกิดพลิกผันเหตุการณ์ที่น่าสลดด้วยความที่ราวกั้นดูปลอดภัยแต่ไม่เลยน้ำตกไนแองการาที่พัดมาแล้วเธอเสียหลักตกไปพอดีในนาทีนี้ไม่มีใครสามารถลงไปช่วยเธอได้เพราะด้วยกระแสน้ำไหลเชี่ยวเหลือเกินในสี่วันต่อมาก็ได้มีการพบร่างหญิงสาวพอตรวจสอบก็ยืนยันว่าเป็นเธออายาโนะได้ลอยอยู่ในแม่น้ำไนแองการาตอนล่างฝั่งนิวยอร์กไม่อยากเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของคู่รักสองคนนี้จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับอายาโนะโทคุมาสุเด็กนักเรียนสาวญี่ปุ่นวัยยี่สิบปี นาวาตรีสมานกุนันหรือที่หลายคนคุ้นชื่อกันดีกับจ่าแซมนี่คือภาพสุดท้ายของจ่าแซมที่ถ่ายเอาไว้ท่านเป็นอดีตหน่วยซิลของกองทัพไทยที่ตัดสินใจเข้ามาช่วยทีมหมูป่าติดถ้ำถ้าย้อนกลับไปในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นข่าวที่ชาวไทยไม่มีวันลืมกับ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำเป็นปฏิบัติการที่กินเวลานานกว่า สิบเจ็ด วันเต็มถือเป็นการกู้ภัยที่ซับซ้อนและยากลำบากครั้งหนึ่งที่สุดในโลกแต่ละทีมต้องทำงานแข่งกับเวลาแน่นอนมีความอันตรายเป็นอย่างมากแต่ละคนที่ส่งไปมีความชำนาญด้านนี้โดยเฉพาะจะดำน้ำเข้าออกแต่ละโถงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนความกล้าหาญและเสียสละของจ่าแซมประเมินค่าไม่ได้เขาได้เสียชีวิตลงระหว่างปฏิบัติภารกิจถึงแม้ว่าตัวท่านเองจะเกษียณไปแล้วแต่ก็ยังอาสามาช่วยนับถือใจท่านคนนี้จริงๆภาพถ่ายหน้าปากถ้ำนะครับจึงเป็นภาพถ่ายสุดท้ายของจ่าแซม นิโคลัสมาโลวีชายที่คลั่งไคล้กีฬาดำน้ำในรูปแบบ freedive ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โคตรจะเสี่ยงเนื่องจากว่าตัวเขาเองนะครับต้องกั้นหายใจและดำดิ่งลงไปใต้มหาสมุทรให้ได้ลึกที่สุดเท่าที่ร่างกายจะไหวอ่ะแต่ว่าแน่นอนกีฬาประเภทนี้คนส่วนใหญ่ก็ฝืนร่างกายเกิน limit ตัวเองทั้งนั้นแหละเพื่อที่อยากได้สถิติสูงสุดชายคนนี้ฝึกกั้นหายใจแทบทุกวันในอ่างน้ำหรือว่าสระน้ำในบ้านคือแบบฝึกเป็นจริงเป็นจังมากๆทั้งฝึกวิ่งและกีฬาชนิดอื่นเพื่อให้ร่างกายสะสมออกซิเจนได้ดีด้วยความทุ่มเทของเขาเองที่ผ่านมาได้ครอบครองสถิติแห่งชาติว่าเป็นนักกีฬาในการดำน้ำโนหนึ่งและภาพถ่ายภาพนี้นะครับได้ถ่ายไว้เมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม เขาพยายามดำน้ำแบบ freedive ลึกลงไปในมหาสมุทรกว่า เจ็ดสิบสอง เมตรหรือประมาณ สองร้อยสามสิบหก ฟุตน่ะด้วยการกั้นหายใจเพียงครั้งเดียวในจังหวะที่ร่างกายตอบสนองไม่ไหวแล้วก็กลับขึ้นมาสู่ผิวน้ำนะครับถึงปฏิกิริยาเขาจะบอกว่าโอเคแต่ว่าสีหน้านี่ตรงกันข้ามเลยซึ่งน่าเสียดายในเวลาต่อมานิโคลัสก็ได้จบชีวิตลงคลิปนี้จึงเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของชายคนนี้ คนที่บันทึกเรื่องราวในสมัยก่อนที่สุดยอดเลยเนาะไม่ได้แพร่หลายเหมือนกับทุกวันนี้นี่คือภาพถ่ายโดยบาทหลวงฟรานซิสบาวเป็นบาทหลวงชาวไอริชและก็ยังเป็นช่างภาพอีกด้วยย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ในขณะที่เรือไททานิกออกจากท่าที่ควีนทาวน์ในคอกไอแลนด์โดยบาทหลวงนะครับไปถ่ายภาพนี้เอาไว้เนื่องจากว่าไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆที่มีเรือใหญ่ขนาดนี้มาจอดเทียบท่าซึ่งเรือกำลังออกเดินทางไปยังนิวยอร์กความจริงแล้วเรือไททานิกไม่ได้จะมาจอดที่โคฟหรอกแต่ผู้โดยสารจะถูกส่งและขึ้นโดยใช้เรือรับส่งซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในการเดินเรือขนาดใหญ่ข้างในมีผู้โดยสารประมาณ สองพันสองร้อย คนหลังจากเดินทางมาได้สามวันไททานิกก็ได้ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนถือเป็นภัยพิบัติทางทะเลที่สุดจะเศร้าและภาพนี้ก็ได้เป็นภาพถ่ายจากระยะไกลของเรือไททานิกใบสุดท้ายเลยก็ว่าได้ เที่ยวบินมรณะ เจ เอ แอล Flight หนึ่งสองสาม ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ถือเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงของวงการบินพลเรือนโดย Flight หนึ่งสองสามได้เคลื่อนตัวจากกรุงโตเกียวถือเป็นวันที่สนามบินมีการจราจรที่แบบโอ้โหยุ่งเหยิงอ่ะมี flight บินแน่นเป็นพิเศษเนื่องจากวันรุ่งขึ้นเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลโอบงคนก็แห่พากันเดินทางเยอะเลยเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารห้าร้อยเก้าคนหลังจากบินขึ้นได้เพียงประมาณสิบสองนาทีผู้โดยสารที่นั่งอยู่ส่วนด้านหลังนะครับก็ได้ยินเสียงดังปั้งเหมือนระเบิดอ่ะจากนั้นความดันห้องผู้โดยสารนะครับตกวืบจนทำให้ปวดแก้วหูอย่างฉับพลันกัปตันก็รีบแจ้งเหตุกลับไปยังหอควบคุมโดยได้รับอนุญาตให้ลงจอดฉุกเฉินณตอนนี้เครื่องสูญเสียการควบคุมเรียบร้อยตัวเครื่องส่ายไปส่ายมาสุดท้ายก็เป็นความสิ้นหวังในเวลาต่อมาพอตรวจสอบแล้วพบว่าตัวเครื่องบินเนี่ยเคยมีการซ่อมแซมที่ส่วนท้ายมาแล้วและการซ่อมแซมก็ไม่ได้มาตรฐานซะด้วยนี่แหละครับเป็นต้นเหตุในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ในช่วงที่หน้ากากออกซิเจนตกลงมาก็ได้มีผู้โดยสารถ่ายรูปเก็บเอาไว้นาทีฉุกเฉินขนาดนี้ไม่รู้ไปถ่ายไปทำไมแต่ก็ยังไม่มีใครนะครับทราบคำตอบและภาพถ่ายใบนี้จึงเป็นภาพถ่ายใบสุดท้ายของลูกเรือหลายคนที่นั่งมาด้วยกัน กีฬา free running สำหรับคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งดูดายชอบขยับร่างกายหาความท้าทายใหม่ๆเป็นการกระโดดโลดโผนผาดโผนจะเห็นได้บ่อยในวัยรุ่นเมืองนอกอ่ะตามพื้นที่สาธารณะตามตึกต่างๆอาคารบ้านลุงบ้านเรือนไม่เว้นน่ะกระโดดฟุบฟับฟุบฟับโอ้โหสุดยอดมือเท้าพวกเขาเหล่านี้โคตรจะหนืบกระโดดไปจับได้ป๊าบทันทีเหนียวยิ่งกว่าจิ้งจกตุ๊กแกเสียอีกมีหลายจังหวะที่ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้บางทีก็ร้องตกใจว้ายรอดมาได้ไงมันดูบ้าบิ่นเกินไปอ่ะแต่เวลาอัปโหลดคลิปลง YouTube คนส่วนใหญ่ก็ชอบดูเด้อแถมบางคนทำไปทำมาได้อาชีพเฉยเขาจ้างเป็นสตันท์แมนบ้าบินแบบนี้ผู้กำกับชอบชอบหลายคนพอดูก็อยากรู้เหลือเกินว่าวันไหนที่ยมทูตจะโกยตัวลงไปและชายคนนี้พาเวลแคสฮีนเป็นนัก free running ชาวรัสเซียมักจะถ่ายวิดีโอขณะแสดงโชว์ตลอดมือข้างหนึ่งได้กอดริมขอบตึกเอาไว้พอถ่ายแชะได้สมใจแล้วตัวเขาเองก็ไม่นึกเลยว่าภาพถ่ายใบนี้จะเป็นภาพถ่ายใบสุดท้ายก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะจากโลกนี้ไปในเมืองนอกทรงนี้นะครับฆ่าชีวิตไปหลายสิบคนแล้วเด้อ ในส่วนใครยังไม่ชมคลิปเก่านะครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยจิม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  ใครชอบดู spoil หนังแนวซีรีส์เกาหลีจีนตามไปตามช่องนี้ได้เลยรับรองฟินแน่นอน